สวัสดีค่ะ น้องสายรุ้งมาจาก itruemart ดอท คอม ค่ะ และหนูจะไปส่งของที่บางนานะคะ ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ไปพบกับผู้โชคดีกันเลยค่ะ มาพบกับคุณพนิดาแผนกบัญชีค่ะ ค่ะ เซอร์ไพรส์ส่งสินค้าจาก itruemart ดอท คอม ค่ะ
ขอขอบคุณสินค้าและเซอร์ไพรส์จาก ไอทรูมาร์ท ดอท คอม ค่ะ